สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกคน สวัสดีวันจันทร์นะคะ เช้าวันจันทร์ สองพันยี่สิบสอง แล้วนะคะ ปีใหม่แล้ว ข้ามปีใหม่มาแล้วเมื่อนี้นะคะ ตื่นแต่เช้า ตื่นแต่เช้ามาเลย มีเรื่องตื่นเต้นมาเว้าสู่ฟังนะคะ เมื่อคืน <laughs> เข้าเรื่องแล้วเนาะบ่พูดมากนะคะ หลังจากที่นะคะ อันบักหลาน้อยนะคะ บักหลาน้อยของพี่ลินตอนนี้บ่ทันได้กลับมานะคะ ตอนนี้ก็สงสัยสิตายค่า อ่า เขาจะเรียกอะไรอ่ะ สงสัยสิตายถ้าไอ เขาเรียกอะไรอ่ะ ทะเลทราย เออ เพิ่นไปดูไบเนาะ เพิ่นไปเที่ยวดูไบบ่ทันได้กลับมานะคะ บักหลาหำน้อยของอีแม่ลินนะคะกะบ่ทันได้กลับมานะคะ อีแม่ลินกะเกิดอารมณ์นะคะ เปล่าเปลี่ยวจิตใจนะคะ อยากมี เว้า อยากมีคนเว้า คนคุยนำแหน่จักหน่อยช่วงถ้าบักหลากลับมานะคะบักหลาก็หายหัวไปเลยนะคะ เพราะว่าบักหลาบ่มีอินเทอร์เน็ตนะคะ ติดต่อบ่ได้เลยนะคะ เพราะว่าบักหลาก็มีโทรศัพท์นะคะ จากประเทศนอร์เวย์ไปบักหลาก็คือสิแบบบ่มีเงินซื้ออินเทอร์เน็ตอหย่างประมาณนั้นนะคะก็สิถ้าอยากให้หาเลาะไปย่างใช้ Wi-Fi วัด Wi-Fi ร้านอาหารก็สิบ่สิบ่มีเงินเข้าร้านอาหารซุมื้อก็สิย้านทุกข์นะคะย้อนว่าติดต่อกับคุณแม่ลินนะคะ ก็เลยว่าบ่เป็นหยังดอกก็มึงก็ขาดการติดต่อไปกลับมายามใดจั่งมาอารมณ์เจาะกันก็แล้วก็แล้วแต่อะไรประมาณนี้อันนั้นก็เลย นายก็เลยหายเงียบไปนะคะ ช่วงนั้นก็เลยปล่อยนายไปตัดหางปล่อยวัดไปนะคะ กลับมายามใดก็จั่งว่ากันนะคะ ช่วงที่บักหลาน้อยของอีแม่บ่อยู่นะคะ อ่า อีฉันก็เกิดอารมณ์เปล่าเปลี่ยวนะคะ ก็เลย log in เข้าไปนะคะ log in เข้าไปใน Tinder คือเก่านะคะกับมองดาวมองโลกนะคะ มองระบายอารมณ์ของของอันคุณแม่ลินนะคะกะ ล็อกเข้าไปเมื่อคืนนะคะ คิดม่วนอารมณ์คึกก็เลยไปเจอนะคะ เจอของดีเมื่อคืนเนาะ ก็เลยไปเจอ ท่านหนึ่งนะเป็นเพชรนะคะ เป็นเพชรเป็นจักสิเพชรหรือเป็นหยังกะฟังๆกันเอาก็แล้วกันนะคะ ไปเจอผู้ชายคนหนึ่งนะคะ ไปเจอผู้ชายคนหนึ่งกะเห็นรูปโปรไฟล์ก็เออดูดีอะไรแต่ว่ามีรูปรูปเดียวนะคะ ในโปรไฟล์มันนั้นพี่ลินก็เลยไปจิ้มนะคะ ก็เห็นว่าเป็นบุคคลสุภาพแต่งตัวดี ดูมีทางการดูดูหน้าตาดีมีฐานะนะคะมีดูมีสง่าราศีนะคะ ก็เลยไปจิ้มกับเผอิญว่าไป match นะคะ ไป match กับผู้ชายคนนั้น นางก็ส่งข้อความมาเลยนะคะนางก็ส่งข้อความมานางก็ถามว่าเว้าภาษาอังกฤษนะคะ นางพูดภาษาอังกฤษนะคะ นางพูดภาษานอตไม่ได้นะคะกะคุยกันไปคุยกันมา กะ ก็เลยถามว่านางมาแต่ไสคือเว้าภาษาอังกฤษเว้าภาษานอตบ่ได้ตินะ พี่ลินก็เลยถามนะคะ นางก็เลยว่านางเป็นคนอิตาลีนะคะ นางเป็นคนอิตาลี แต่ว่าตอนนี้นางมาจากอิตาลีก็ตอนนี้ก็อยู่นอร์เวย์นั่นล่ะ ก็อยู่นอร์เวย์อีหลีเพราะว่าพี่ลินเบิ่งอ่าเพราะว่าใน Tinder มันสิมีไอ เราอยู่ห่างกับคนคนที่เราแชทอยู่นั่นกี่กิโลกี่กิโลน่ะ มันจะบอกอยู่แล้ว ก็ห่างจากพี่ลิน อยู่เบิ่งจากไอ้ความห่างของเขาที่อยู่กับพี่ลินน่ะห่างไปหกแค่หกสิบกว่ากิโลเองนะคะ ก็ก็จะอยู่ประมาณออสโลหรืออะไรเนี่ยอะไรประมาณนี้ราวๆออสโลอะไรประมาณนี้ ถ้าประมาณหกสิบกิโลน่ะนะ พอทีนี้ก็คุยไปก็เออ แต่ว่านางมาจากเป็นคนอิตาลีว่าสัตว์อ่านางมาจากอิตาลี เป็นคนอิตาลี อ่าพอทีนี้แต่ว่าฉันตอนนี้ฉันก็อยู่นอร์เวย์นั่นแหละก็เลยว่าอย่างสี่มันบ่ละวันนี้นางก็คุยไปอ้าว นางก็เลยถามพี่ว่าเธอมาอยู่นี่ดนแล้วบ่พี่ก็เลยบอกว่าโอ้ยจะมาแปดปีเป็นสิบปีแล้วเป็นแปดปีกว่าสิบปีแล้วก็เลยว่าอย่างนี้นะพี่ก็เลยก็เลยตอบไปเพิ่นว่าเออมาอยู่ดนแล้วเด้นี่เนาะเออก็เลยประมาณนี้คุยไปก็คุยกันปกตินะคะบัดนี้พี่ลินก็เลยถามพี่ลินก็เลยถามว่าตอนนี้เธออยู่ไสในประเทศนอร์เวย์ถามไปในความหมายของพี่ลินก็คือถามว่าได้เธอเธอว่าบอกว่าเธออยู่ประเทศนอร์เวย์เนี่ยตอนเนี้ยนะเธออยู่จังหวัดอีหยังในความหมายของพี่ลินเขียนถามไปนะนะเพิ่นก็เลยตอบว่าเออฉันอยู่อเมริกาเอ้าพี่ลินก็เลยงงว่าอ่ะเพิ่นเพิ่นก็เลยเขียนไปต่อได้ป่านนี้ก็เลยพี่ลินก็เริ่มงงแล้วเอาที่แรกคือว่ามึงอยู่มาจากอิตาลีปัจจุบันบอกว่ามาอยู่ตอนนี้อยู่นอร์เวย์เอาปัจจุบันตอบกลับมาว่าฉันฉันอยู่อเมริกาฉันอาศัยอยู่อเมริกาเอ้าก็เลยว่าบักอันนี้มันจังไหนมาจังไดพี่ลินก็เลยคิดแล้วก็เลยว่าว่าป่านนี้ก็เลยปล่อยเพิ่นเขียนต่อนะเพิ่นก็เลยเขียนบอกว่าอ่าฉันมาจากอเมริกาเออแล้วก็อันฉันไอ้ทำงานฉันทำงานอยู่ในไอ้โครงการยูนิเซฟพูดแล้วปัจจิโทเป็นคือสิคักสิแน่แท้ฉันเป็นอันศัลยแพทย์ทำงานให้ไอ้โครงการยูนิเซฟว่าซั่นว่าเพิ่นว่าพี่ลินก็เลยอันเขียนตอบพี่ลินก็เลยอันถามเพิ่นกลับไปว่าบอกเพิ่นกลับไปว่าอันฉันรู้สึกว่าคำตอบของเธอเนี่ยมันสิสับสนนะอย่างประมาณนี้นะนะก็คือเว้าลองเชิงเว้ามาซ้ำนี้นะคะเว้ามาซ้ำนี้พี่ลินก็ฮู้แล้วว่าผู้ชายคนนี้บ่มีตัวตนโปรไฟล์ปลอมเป็นสแกมเมอร์แน่นอนก็เลยก็เลยว่าอ่ะลองของจังหน่อยก็น่าก็เลยสะเบิ่งอะนะว่าหมอสิมาจังใดจังสิประมาณนี้อยากอยากลองเบิ่งวิธีการคุยวิธีการอะไรอย่างของเขาพร้อมนะเพราะว่าพี่ลินเป็นคนมึนนะนะหล่อนก็สิมึนประมาณนี้หล่อนก็เลยเอออ่ะรู้แล้วแหละว่าหมอนี่ถ้าคำตอบแบบสับสนวกไปวนมาแบบนี้สแกมเมอร์แน่นอนเลยเป็นคนที่แบบว่าโปรไฟล์ปลอมแน่นอนพี่ลินก็เลยถามต่อไปพี่ลินก็เลยบอกเพิ่นไปว่ารู้สึกว่าคำตอบของเธอมันสิสับสนนะหรือพี่ลินก็เลยส่งสติกเกอร์แบบหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่าไปนะนะแต่ว่าก็บ่บอกว่าก็บ่ได้ทันได้บอกหรอกว่าฉันฮู้แล้วว่าเธอเป็นสแกมเมอร์อิหยังสิก็เลยส่งสติกเกอร์หัวเราะไปหมอก็เลยหมอก็เลยสงสัยว่าเอ้าหมอก็เลยถามกลับว่าเธอหัวเราะอะไรฉันทำอะไรโง่ๆให้เธอได้หัวเราะเหรอว่าซั่นพี่ลินก็เลยตอบว่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังฉันหัวเราะซื่อๆฉันอารมณ์ดีพี่ก็เลยว่าจังซี่นะมันก็เลยบอกว่าคำตอบของเธอเนี่ยมันดูสับสนนะมันบ่ชัดเจนพี่ก็เลยถามไปจังซี่เนาะปานนี้หมอก็เลยตอบกลับไปหมอหมอก็เลยสิคิดได้นะนะคืออาจจะคุยหลายคนอาจจะแบบสับสนคำตอบอย่างประมาณนี้แหละล่ะแต่ถ้าพี่ลินสังเกตได้อย่างหนึ่งแล้วแวบแรกที่เขาส่งข้อความมาเนี่ยพี่ลินสังเกตแล้วก็เริ่มสิคิดแล้วว่าเขาเป็นสแกมเมอร์เพราะอย่างผมบอกเขาส่งข้อความมาทักทายพี่ลินนั่น my dear นะเขาจะใช้คำว่า dear my dear อย่างประมาณนี้อ๋อ มันเป็นคำพูดของพวกสแกมเมอร์โอ้ my dear พวกนี้คุยกับหลายคน มันย่านมันสับสนซื่ออย่างประมาณนี้แหละ มันก็ส่งกัน honey my dear my darling อย่าง my love อย่างประมาณนี้ ก็เลยโอ้ถ้าคุยมาสไตล์นี่ก็บ่ไหวถ้าลักษณะขึ้นมา my love my dear my อะไรนี่ก็บ่อยากจะคุยต่อแล้ว แต่ว่าอยากลองของนะปัจจุบันก็เลยนางก็เลยบอกว่าอ่าไม่จริง ๆ อ่ะ ฉันเป็นฉันเป็นคนอิตาลีเพิ่นก็เลยแก้ตัวไปนะนะเขียนเพิ่นเพิ่นฉันเป็นคนอิตาลีอ่า แต่ฉันน่ะ ฉันเป็นคนอิตาลี แต่ฉันไปโตที่อเมริกา เพิ่นว่าจังซั่นนะนะคล้ายๆว่าไปย้ายเป็นเป็นเชื้อชาติมาจากอิตาลีแล้วก็ย้ายไปอยู่อเมริกาคล้ายๆว่ามีคนรับเลี้ยงรับอะไรประมาณนี้แหละแหละคือปากในในหมายความหมายของเขานะ มีคนรับเลี้ยงเออฉันก็เลยโตที่อเมริกา แล้วก็ฉันก็ทำงานที่นี่เอ้ยทำงานที่อเมริกา แล้วฉันก็ทำงานอยู่ในไอ้ทีมของฉัน เป็นศัลยแพทย์ทำให้ไอ้ทำงานในโครงการยูนิเซฟอ่าเราเพิ่งจะเสร็จโปรเจกต์กันที่อเมริกา เราพอเสร็จโปรเจกต์จากอเมริกาแล้วเราก็เลยย้ายมาอยู่นอร์เวย์นี่แหละ นี่แหละท่านนี่แหละสาเหตุที่ฉันน่ะ ได้มาอยู่ประเทศนอร์เวย์ตอนนี้เพิ่นว่านะปะโตโปรไฟล์อลังวังเวอร์อีหลีอืมเป็นทีมศัลยแพทย์นะคะ ไปทำงานทั่วโลกนะ ไปอยู่ทำงานเสร็จเพิ่งเสร็จโปรเจกต์จากอเมริกา แล้วก็ย้ายมาต่อโปรเจกต์ที่ประเทศนอร์เวย์ว่าซั่นเพิ่นว่า อืม ก็เลยถามว่าอ้าวแล้วเธอจะมาอยู่ที่นอร์เวย์นี่ นานแค่ไหนพี่ริก็เลยถามต่อไปแล้วก็ทั้งถามทั้งหัวนั่นละนะก็เลย เพิ่นบอกว่าเพิ่นก็สิมาอยู่นี่ประมาณสามอาทิตย์เพิ่นว่า เออ แต่ถ้าแต่ฉันชอบเธอนะ ฉันอยากจะอยู่กับเธอที่นี่ตลอดชีวิตพุ่นนะเพิ่นว่า อืมก็เอออ่ะอ่ะอ่ะก็เลยก็เลยฟังไปแม่นบ่ล่ะบาดนี้เพิ่นเลาะเพิ่นก็บอกสาสาธยายนะสรรพคุณของเพิ่นมาแล้วนะบาดนี้พี่ลินก็โอ้แน่ใจร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วสแกมเมอร์แท้แน่นอนนะคะบัดที่นี่ก็เลยถามว่าตอนนี้เธออยู่ไสนางก็เลยบอกว่านางอยู่ออสโลนางว่า อ่าบัดที่นี่นางก็เริ่มเริ่มถามนะเริ่มถามเรื่องเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวของพี่ลินเรื่องอหย่างประมาณนี้นะนะเพิ่นก็ถามว่า เธอเคยแต่งงานบ่เธออั่นมีลูกจักคนลูกอายุเท่าไหร่คือเขาจะพยายามถามรายละเอียดของพี่ลินอ่าพี่ลินก็ตอบไป แต่ว่าพี่ลินบ่ตอบไม่ตอบรายละเอียดจริงนะคะพี่ลินก็สิแบบว่าใส่เออลูก ฉันอายุโน่นนั่นนี่ก็คือสิสิบ่ตอบอายุจริงของลูก แล้วก็บาดนี้เพิ่นก็เว้าว่าอั่นเพิ่นก็ถามนะว่าพี่ลินอั่นมาอยู่ประเทศนอร์เวย์เป็นจั่งใดชีวิตดีบ่อย่างประมาณนี้พี่ลินก็ตอบไปก็ฉันไม่ชอบประเทศนี้หรอกฉันว่ามันน่าเบื่อพี่ลินก็เลยตอบไปฉันสิย้ายไปอยู่เมืองไทยอยู่แต่ว่าตอนนี้ฉันต้องทำงานเก็บเงินนะฮะสร้างอนาคตของฉันก่อนฉันจั่งสิย้ายไปเพิ่นว่าจั่งซี้นะเพิ่นก็เลยบอกว่า ฉันชอบเธอฉันรักเธอมากเลยนะ ฉันอยากอยู่กับเธอ อย่างแบบเนี้ยประมาณนี้นั่นแหละ เธอต้องการเงินมากแค่ไหนให้ฉันมีส่วนในการช่วยสร้างอนาคตของเธอได้ไหมพู้นแหล้วเพิ่นว่า อืมคือสิดีแท้เราจะคุยกันนะคะก็สิมาสร้างอนาคตกับข่อยแล้วนะคะก็สิแบบว่า อืมก็สิมาเสนอเงินเสนอทองให้อ่าพี่ลินก็เลยบอกว่าเออตอนนี้ก็เฮ็ดไปหลายอย่างแล้วนะคะก็มีเฮ็ดสวนเฮ็ดหยังไว้แล้วเพิ่นว่าพี่ลินก็ว่านะนะอ่ะตอนนี้ก็ค่าจะตอนนี้มีโครงการที่ซื้อคอนโดก็ตอนนี้ก็ต้องทำงานหนักนะคะ ก็เลยทำงานหนัก เพื่อที่เอาเงินไปซื้อคอนโดถ้าได้คอนโดได้หยังแล้วก็สิบ่ได้ดิ้นรนอิหยังหลายเลยล่ะก็สิสบายแล้วก็สิอยากไปอยากมายามใดก็ได้พี่ลินก็เลยตอบไปจังซี่นะอันให้ฉันช่วยเธอได้บ่พุ่นแหละเพิ่นว่า ให้ฉันเป็นส่วนหนึ่งได้ไหม ถ้าเกิดว่า เธอฉันไม่รู้ว่าเธอต้องใช้เวลานานแค่ไหน เพื่อที่จะทำให้ชีวิตเธอประสบความสำเร็จมีความสุข ให้ฉันช่วยเธอได้ไหม ถ้าฉันอยากช่วยเธอ ถ้าอยากถ้าฉันจะจ่ายส่วนนั้นให้เธอเพื่อให้เธอมีความสุขได้เร็วขึ้น เธอจะรับไหมว่าสันเพิ่นว่าปาจิโทอ่าในความรู้สึกตอนนั้นมีความรู้สึกเหมือนตัวเองเจอชายในฝันนะคะเจอเจ้าชาย เจ้าชายขี่ม้าขาวมานะคะซึ่งจะมาเจ้าหญิงเจอเจ้าชายขี่ม้าขาวอย่างประมาณนั้นนะคะค่ะอยู่ดีๆก็สิมาเอาเงินให้ข่อยไปซื้อคอนโดนะคะจะมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตข่อยสิเอาเงินให้ข่อยไปซื้อคอนโดไปสร้างอนาคตนะคะ ไปสร้างอนาคต เพื่อที่จะให้ดิฉันมีความสุขได้เร็วขึ้น คุณมันมีแต่ในนิยายนะคะอ่าเจ้าหญิงเจ้าชาย มันจะมีแต่ในนิยายนะคะ ก็เลย อืมก็เลยว่า เอาละมันจะมันจะเริ่มจะเน่า มันจะเริ่มจะน้ำเน่าไปเยอะแล้วนะคะ พี่ลินก็เลยว่า พี่ลินก็เลยตอบไป เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยเออเพิ่นก็เลยถามต่อว่า ถ้าฉันจะให้เธอ ถ้าฉันจะเติมเต็มความฝันของเธอให้ประสบความสำเร็จเร็วขึ้น เธอจะรับไหมบาดนี้พี่ลินก็เลยพี่ลินก็ก็เลยถามต่อไปว่า แล้วเธอจะทำยังไง เธอจะมีวิธีการยังไงที่เพื่อที่จะเติมเต็มความฝันของฉัน ให้มันบรรลุได้เร็วขึ้นพี่เวียงก็ถามลอกเชิงไปจังสินะ เพิ่นก็เลยว่า ฉันจะโชว์คุณเอง ฉันจะแสดงให้เธอเห็นเองว่าฉันจะทำยังไง ว่าสั้นเพิ่นว่าบ้านนี้ แต่อันดับแรกเลยเพิ่นว่า อันดับแรกฉันต้องเป็นตัวจริงของคุณซะก่อน เพิ่นว่าบาดนี้ เพิ่นก็เลยว่า อ่า เธอใช้ WhatsApp ไหมนั่น สแกมเมอร์ส่วนใหญ่จะถามใช้ WhatsApp เพราะว่าในแอปของ WhatsApp เนี่ย เราต้องใช้มือถือ เราต้องใช้มือถือของเรานะคะ ในการล็อกอิน แล้วการในการมือถือ มือถือหมายเลขโทรศัพท์ของเฮานี่ ถ้าเราใช้มือถือและเป็นเบอร์ของเราจริง ๆ เนี่ย มันสิสามารถถ้าคนที่เป็นสแกมเมอร์มืออาชีพอีหลีเขาจะสามารถแฮ็กข้อมูลของคุณในมือถือได้ นั่นแหละเป็นอย่างไอ้สแกมเมอร์ส่วนมาก เขาถึงชอบใช้ WhatsApp แล้วก็เขาเราส่วนมากแรกๆเลยพวกนี้จะหลอกถามข้อมูลส่วนตัวของเขาก่อน ถ้าเขาได้ข้อมูลส่วนตัวของเราเกือบทั้งหมดแล้ว มันจะง่ายในการแฮ็กข้อมูลของเรานั่นเองนะคะแต่นะจำไว้นะถ้าถ้าไผมาเจอลักษณะนี้นะคะ ส่วนมากเลยพี่ลินสิบ่แนะนำให้ใส่ WhatsApp แล้วก็ส่วนมาก ที่พี่ลินคุยมาคนที่พวกที่เป็นสแกมเมอร์ส่วนมากเลยสิใช้ WhatsApp นะคะพี่ลินก็เลยพี่ลินก็เลยตอบไปว่าอ่า ฉันบ่ใช้ WhatsApp ฉันบ่มี WhatsApp เสียใจด้วยพี่ลินก็เลยบอกว่าจั่งซี้นะคะเพราะว่าพี่ลินสิบ่บอกข้อมูลส่วนตัวให้คนแปลกหน้ารู้เด็ดขาดนะคะโดยเฉพาะพวกวันเดือนปีเกิดอายุของลูกเบอร์โทรศัพท์นี่ แล้วก็หมายเลขบัญชีอย่างพวกนี้พี่ลินสิบ่เปิดเผยนะคะส่วนมากถ้าคนที่ ไปอยู่ในแอปหาคู่อย่าพยายามใช้ข้อมูลจริงๆของเรา ในการ ในการเขาเรียกอะไรในการสมัคร นะคะในในการสมัครนะคะอย่าใช้อย่าพยายามใช้ข้อมูลจริงของเรา เอออย่างพวกวันเกิดวันอีหยังอย่างสิกะเฮาก็ใช้เป็นปลอมๆไป อะไรประมาณนี้ก็เปลี่ยนวันที่เปลี่ยนหยังไปเบอร์โทรศัพท์ก็เอาเบอร์ที่มันเป็นที่บ่เป็นของเฮานั่นแหละเอาเป็นเบอร์ใหม่เบอร์ fake เบอร์อะไรขึ้นมาหรือว่าถ้าเป็นเมล ถ้าเป็นอีเมลอีหยังเฮาก็สร้างอีเมลขึ้นมาใหม่มาพวกอีเมลใหม่ของเฮาขึ้นมาเพื่อที่จะใส่ในแอปแอปนั้นนะคะอย่าพยายามใช้ข้อมูลที่เป็นข้อมูลจริงๆของตัวเราเพราะว่าในแอปหาคู่เนี่ยพวกสแกมเมอร์เนี่ยมันจะอยู่ทุกที่คุณมันไม่ใช่มีอยู่ที่แค่เมืองไทยนะอยู่ที่นี่ก็มีนะคะประเทศนอร์เวย์เนี่ยนะ บาดที่นี่ ถามไปถามมา อ้าวเออพี่ลินถามเขาก่อนว่าพี่ลินก็เลยลองเช็คว่าอ่าตอนนี้คุณอยู่ประไอคุณอยู่ออสโลนี่ออสโลอากาศเป็นจังไดก็เลยตอบว่า อ่าอากาศตอนนี้อากาศหนาวอยู่ก็ประมาณลบหนึ่งองศาเออก็จริง ก็จริงเขาจะอยู่ออสโลจริงๆนั่นแหละเพราะว่าพี่ลินเช็คไอ ความไกลจากโปรไฟล์ของเขาอยู่แล้วบัดที่นี่ อ่ะพี่ลินก็เลยถามว่า เธออ้าวแล้วเธออยู่ที่ประเทศนอร์เวย์นี่นานหรือยังพี่ก็เลยถามไปแบบนี้เขาก็เลยบอกว่าฉันเพิ่งมาเมื่อวาน อืมเขาเพิ่งมาเมื่อวาน อ่าก็เลย วันนี้ก้อนหนานั่นว่าบอกว่าอ่าฉันมีรูปโปรไฟล์ในโปรไฟล์ของฉันแค่รูปเดียว นะคะเพราะว่าฉันเพิ่งมาถึงแล้วฉันต้องจัดเตรียมงานเตรียมงานกับทีมของฉันเกี่ยวกับเรื่องโปรเจกต์เรื่องอะไรอย่างนี้เลยไม่ค่อยมีเวลาอัปโหลดโปรไฟล์แล้วก็พอฉันมาถึงฉันก็มาเห็นโปรไฟล์ของเธอเลยนะในประเทศนอร์เวย์นั่นแหละทำไม พอเห็นฉันเห็นเธอแล้วฉันหลงรักเธอเลยฉันถึงถูกชะตากับเธออย่างประมาณนี้ ฟังนะคะมันบอกว่ามันเพิ่งมาแล้วมันมาเตรียมงานเตรียมอะไร ใช่ไหมเตรียมตัวจะทำงานทำโปรเจกต์กับทีมของเขาใช่ไหม แต่พูดไปพูดมา บอกว่าฉันเพิ่งจะเพิ่งมาถึงเมื่อวาน สรุปแล้วยังไง เป็นอยากเป็นสแกมเมอร์แต่ว่าจับจับจับต้นส้นปลายเจ้าของบ่ถือจับคำเว้าบ่ถือนะคะแล้วก็มาเสือกมาจะมาหลอกตัวแม่นะคะจะมาล้วงคองูเห่านะคะ skill ยังไม่ถึง ไปเรียนมาใหม่นะบาดที่นี่มาหอดว่า ตรง WhatsApp แล้วมันบอกเธอมี WhatsApp ไหมอ่ะอ่าเราจะได้คุยกันใน WhatsApp เรื่องความฝันของเราเรื่องที่ฉันจะเติมเต็มความฝันของเธอได้ยังไงว่าสันเพิ่นว่า บ้านนี้ พี่ลินก็ว่าอ้าวมาอีกแล้วอ่ะแน่ใจเลยร้อยเปอร์เซ็นต์หมอนี่สแกมเมอร์แน่นอน บัดที่นี่พี่ลินก็เลยตอบไปว่า อ่าไม่ฉันไม่ได้ใช้ WhatsApp อ่ะบัดที่นี่หมอก็บ่ยอมแพ้หมอก็เลยบอกว่าโอเคถ้าเธอไม่มี WhatsApp เดี๋ยว ฉันจะเดี๋ยวเธอเดี๋ยวฉันจะสอนวิธีโหลด WhatsApp ให้เธอ ก็เลยคิดอยู่ในใจมึงก็เห็นหน้ากูโง่ขนาดนั้นบ่บ่ฮู้วิธีการโหลดแอปขนาดนั้นพุ่นบ่พี่เล่นก็เลยข้ามเบิ่งหน้าเจ้าของ หน้าตากูโง่ขนาดนั้นเลยเหรอบาดที่นี่ พี่เล่นก็เลย ก็กั้นใจคุยกับหมอไปจักหน่อยเพราะว่าอยากฮู้นะว่าหมอสิมาเล่เหลี่ยมแนวใดนั่นนะ ก็เลยบอกว่าอ่าบ่เป็นหยังนะบ่เป็นหยังดอกฉันบ่อยากใช้เพราะว่าฉันมีหลายแอปแล้วอ่ะฉันมีทั้ง ไลน์ ทั้ง Snap ทั้งอัน Skype ทั้งอีหยังบ่อึดบ่อยากบ่จำเป็นต้องโหลด WhatsApp มาอีกเปลืองโทรศัพท์พี่ลินก็เลยบอกไปจังซี่แม่นบ่ล่ะ บาดนี้เพิ่นก็บอกว่าไม่เป็นไรโหลด WhatsApp โหลดโหลดแป๊บเดียวเธอเธอเธอใช้โทรศัพท์ยี่ห้ออะไรเหรอเดี๋ยวฉันจะได้สอนวิธีของเธอน่ะ หลอกถามรายละเอียดเราอีกแล้วนะคะการทางหูว่าใช้โทรศัพท์ แบบไหน อ่ายี่ห้ออะไรเบอร์อะไรถามหูจากข้อมูลหอดวันเกิดวันหยังหยังสารพัดแล้วการแฮ็กของเขามันก็จะทำให้แฮ็กได้ง่ายขึ้นแฮ็กข้อมูลของเราได้ง่ายขึ้น นั่นเองนะคะนะมันจะหลอกคุยเราไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะหลอกถามข้อมูลของเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสาวๆเนี่ยระวังนะคะอย่าไปเปิดเผยนะคะคุณยังไม่คุยกับเขายังไม่ได้นานไม่ได้รู้จักกันดีอย่าเพิ่งไปเปิดเผยข้อมูลของตัวเองอะไรก็แล้วแต่นะคะให้คนแปลกหน้ารู้นะคะยิ่งพวกนี้มันทำกันเป็นอาชีพนะคะคุณบาทที่นี่ พี่ลิน ก็เลยบอกว่า บ่เป็นหยังดอกฉันบ่อยากใส่พี่ลินก็เลยบอกอย่างเงี้ยฉันไม่อยากจะใช้โอเคนายก็เลยแบบอีนี่ก็มึนเนาะมันก็สิคิดในใจอ่ามันก็สิคิดในใจว่าอีนี่ก็มึนเนาะกูเอาจังใดมันก็บ่ยอมกูจักเที่ยอหยังประมาณนี้ นะคะบัดที่นี่ หมอก็เลยเออก็ก็สั่นก็บ่เป็นหยังมาหมอก็เลยสิบ่มีทางไปแล้วนะคะเว้าจังใดก็บ่ตกหลุมกูจักเที่ยก็เลยสิว่าจั่งซี้อีนี่ก็มึนคักมึนแหน่มันก็สิคิดนะคะ ก็บ่เป็นหยังหมอก็ว่าบ่เป็นหยังก็สั่นก็เอา Skype เธอมาแล้วเฮาคุยกันทาง Skype ก็แล้วกันมันสิว่ามันก็เลยประมาณนี้แม่นบ่ล่ะพี่เล่นก็ให้เบอร์ Skype ไปนะคะเพราะว่า Skype น่ะมันบ่ได้อันตรายอย่างมากมายเขาใช้กันทั่วทีปทั่วแดนอยู่แล้วนะคะคุณจะใช้เป็น Skype อ่ะมันแค่เอาเบอร์อันนี้ไปสมัครนะคะไปเขาเรียกจะเรียกอะไรอีเมลนะคะไปสมัครแล้วก็คุณก็เขียนชื่ออหย่างเป็นคุณหมาคุณแมวคุณอหย่างก็ได้ในโปรไฟล์ อ่า Skype ของเฮามันก็บ่ได้มีรายละเอียดของเฮาอหย่างหลายแค่นั้นประมาณนั้นนะคะไปที่นี่พี่ลินก็เลยอ่ะนี่ค่ะถ้าถ้าอยากคุยอีหลีถ้าอยากนั่นอีหลีก็ เอามาเอา Skype ฉันนี่ไปนี่ละมีหยังก็คุยกันทาง Skype พี่ลินก็บอกไปจังซี่ก็เลยให้ Skype ไปบาดที่นี่ บาดบาดบาดมองสิโปะแตกได้บัด หมอบอกว่า อันไอ้ก่อนที่ฉันจะ add เธอทาง Skype นะเป็นว่าจั่งซี้ฉันมีหยังสิบอกเธอสักก่อน บัดนี้พี่ลินเพราะว่าพี่ลินอันดับแรกเลยพี่ลินนั่นบอกเขาว่า อ่า ไปคุยกัน Skype ไปคุยกันทาง Skype แล้วเราสิได้เปิดหน้าเปิดหยังคุยกันเห็นหน้าเห็นหยัง คุยกันแบบปากต่อปากหน้าต่อหน้าเลย เปิดกล้องคุยกันอหย่างประมาณนี้ในความ ในคำบอกของพี่ลินน่ะนะบาดที่นี่หมอได้ไปแล้วหมอก็ยังบ่ทัน add เด้ หมอก็เลยบอกหมอก็เลยส่งข้อความมาว่า อันไอ้ก่อนทันสิ add เธออ่า continue add เธอ นะคะ เพราะฉันสิบอกขอบอกเธอไว้อย่างหนึ่งก่อนนะคะให้ให้เธอตัดสินใจเอาว่าซั่นเพิ่นว่า ฉันนั่น จริง ๆ แล้วนั่นฉันอายุยี่สิบแปดปี มันบอกไปเรื่อง อืม ก็แสดงว่าหมอนี่ก็ บ่มีมาบ่มีทางบ่มีทางสิไปแล้วก็คือจนมุมแล้วก็คือต้องบอกแล้วล่ะว่าเป็นจังใดมาจังใดนะคะ ฉันอายุจริง ๆ แล้วฉันอายุยี่สิบแปดปี ฉันเป็นคนดำว่าซั่น อืม มันมันพิมพ์มาแบบนี้เลยนะ ฉันอายุยี่สิบแปดปี แล้วฉันเป็นคนดำ อ่ะบัดนี้พี่ลินก็บ่พี่ลินก็บ่ได้ตกใจ พี่ลินก็เฉยๆ มันก็เลยบอกว่า ถ้าเธอ อยากจะคุยกับฉันต่อ ถ้าเธอยังยอมรับสิ่งสิ่งนี้ได้ ฉันก็จะ add เธอแล้วเราก็จะคุยกันแล้วเราก็จะสานฝันกันต่อไปว่าสันเพิ่นว่า พี่ลินมึงก็มึงก็คิดว่าถ้ามึงไอ้มาแบบนี้แล้วยังมีคนยังมีคนอยากจะสานฝันกับมึงอยู่เหรอคือโกหกมาตั้งแต่แรกๆแล้วว่าเป็นศัลยแพทย์ทำงานในยูนิเซฟเป็นคนอิตาลีอ่าไปไปโตที่อเมริกาทำงานที่อเมริกาอยู่อเมริกา แล้วก็ย้ายมาทำงานมาทำโปรเจกต์ที่นอร์เวย์โกหกกันขนาดนี้คุณคิดว่าผู้หญิงบ้าที่ไหนมันจะมาร่วมสร้างอนาคตกับคุณ ผู้หญิงที่ไหนมันจะมาสร้างอนาคตกับสแกมเมอร์ อ่ะบัดที่นี่พ่อหมอบอกมาแบบนั้นนะคะหมอเปิดเผยความจริงมาแล้วหมอว่าหมอเป็นคน คนดำแต่บ่รู้นะว่าว่ามาจากประเทศอีหยังหมอบ่ได้บอกหมอบอกว่าฉันอายุยี่สิบแปดปี ฉันเป็นคนดำว่าซั่น แบบที่นี้พี่ลินก็เลยตอบกลับไปว่า โอเค ถ้าอย่างนั้นน่ะ ฉันคิดว่าเราคงไม่จำเป็นต้องคุยกันต่อพี่ลินก็บอกว่า เพราะว่าฉันคิดอยู่แล้ว ตั้งแต่ที่เราเริ่มคุยกัน ตั้งแต่ที่เราเริ่มคุยกันนั่นแหละว่าเธอนั่นมันก็แค่สแกมเมอร์ มันไม่มีตัวเธอ มันไม่มีตัวตนจริงหรอกพี่ก็เลยบอกไปจังซี่เลยพูดไปจังซี่เลย อ่าฉัน แต่ฉันไม่ได้ แต่ฉันไม่หลอกลวงเธอนะ แต่ฉันไม่หลอกลวงเธอนะว่าสันมันว่า พี่ลินบอกมันว่า ฉันรู้แล้วว่าเธอเป็นพวกหลอกลวงพวกสแกมเมอร์พี่ลินบอกมันมาสิมันบอก แล้วมันตอบพี่ลินกลับมาบอกว่า แต่ฉันไม่หลอกลวงเธอนะ ฉันจริงใจกับเธอ อืม ฉันอยากสร้างอนาคตกับเธอจริง ๆ ฉันเป็นคนประเภทที่ทำอะไรก็ได้เพื่อความรัก เพิ่นว่า เธอจะให้ฉันทำอะไรก็ได้ ฉันทำได้ทุกอย่างเพื่อเธอว่าสัน โอ้ย ยังสิดันไปตัวยังสิดันไปตัวเอาถ้าเป็นคุณเอาถ้าเป็นมุเจ้าถ้าเป็นถ้าเป็นพวกคุณทุกคนเนี่ย คุณยังอยากจะสานต่อกับคนประเภทนี้ไหม ถ้าเขาพูดแบบนี้ก็แสดงว่าเขายอมรับแล้วแล้วว่าเขาเป็นสแกมเมอร์ เขาเป็นสแกมเมอร์แต่เขาบอกว่าถึงฉันจะเป็นสแกมเมอร์แต่ฉันก็ไม่หลอกเธอนะก็แสดงว่ามันไปหลอกคนอื่นได้แต่ไม่ไม่หลอกคุณ น้ำเน่าอีหลีบัตรที่นี่ พี่ลินก็เลยบอกว่า อีกอย่างหนึ่งฉันไม่ชอบเด็กอายุยี่สิบแปดปีจะเอามาทำอะไรฉันไม่ชอบฉันไม่ชอบเด็กอ่าฉันชอบคนรุ่นอายุเดียวกันพี่ก็เลยบอกนั้นแค่นี้แหละฉันก็ไม่มีอะไรจะคุยกับเธอหรอก ก็เลยประมาณนี้พี่ลินก็เลย นี่ไปเลยบล็อกไปเลยจากไอ้ Tinder ปาที่นี่เราเราพี่ลินก็เลยเห็นอันพี่ลินส่งอันนี้ให้เขาไปแล้วเนาะ โปรไฟล์ใน Skype มันก็เลยส่งข้อความมาทาง Skype พี่ลินอีก เออเปิ้นก็เลยส่งข้อความมาบอกว่า ฉันอยากให้เธอฟังฉันอธิบายอยากให้เธอให้โอกาสฉันอธิบายบ้าง ว่าทำไมฉันถึงทำแบบนี้ พี่ลินก็เลยบอกว่าพี่ลินก็ตอบกลับไปว่าบ่ต้องอธิบายดอกเสียเวลาจังใดฉันก็บ่เอาดอกฉันก็บ่มักเธอ นะคะฉันบ่มักเด็กน้อยอายุยี่สิบแปดปี นะแล้วก็ถ้าเริ่มโกหกกันตั้งแต่แรกแล้วก็บ่จำเป็นต้องคุยกันแล้วบ่มีความจำเป็นนะคะถ้าคุณจะคิดว่าจะคุณจะหาคู่โดยการเอาโปรไฟล์ปลอมมาหลอกคนอื่นเพื่อที่จะหาคู่ อ้าวแล้วคุณคิดเหรอว่าคุณเอาโปรไฟล์หล่อๆมาอ่ะถึงคุณจังไม่ได้ตั้งใจที่จะหลอกลวงมันบ่ ไปเอาโปรไฟล์คนหล่อๆมาหน้าตาดีๆมาโปรไฟล์แพทย์โปรไฟล์หมอมาอ่ะ แล้ววันหนึ่งถ้าคุณอยากจะคิดจะจริงจังกับเขาแต่งงานกับเขาจริงๆอ่ะเวลาไปเจอตัวจริงๆกันเนี่ยมันไม่ใช่คุณคิดว่าผู้หญิงคนนั้นเขาจะเอาคุณเป็นผัวเหรอ มันไม่มีใครตกหลุมรักใคร โดยการที่แชทคุยกันแล้วไม่เห็นหน้าหรอก แม่นบ่ถ้าเอ้าถ้าสมมติว่าเขาคุยกันเขาคุยเขาหูใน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 ความในความที่เขาเห็นว่าผู้ชายคนนั้นที่เขาคุยอยู่นี่หน้าตาดีโปรไฟล์ดี แม่นบ่ล่ะ เขาก็เออเขาก็จินตนาการไปเวลาเขาแชทเขาก็จินตนาการไปว่าโอ้ยเรากำลังคุยผู้ชายกับผู้ชายคนนี้ผู้เนี้ยผู้ชายคนนี้เขาเป็นถึงศัลยแพทย์เขาหน้าตาดีเขาหล่อโปรไฟล์เขาดีอ่ะคุณก็แชทกันถึงขั้นที่ว่าหลงรักกันประมาณนี้แม่นบ่ บาที่นี่ในเมื่อในเมื่อถึงเมื่อที่จะไปออกเดทกันจริงไปเจอหน้ากันจริงมันไม่ใช่คนคนนั้นน่ะ คุณยอมรับได้เหรอ อ่ะใช่ไหมอย่าไม่ไม่ใช่ว่าไม่เหมือนอย่างเดียวจากหน้ามือเป็นหลังตีนเลยด้วยซ้ำแม่นบ่ล่ะเอาจากศัลยแพทย์หน้าตาดีรูปหล่อผิวขาวสะอาดสะอาด เปลี่ยนจาก กับคนที่คุณไปเจอเป็นคนที่คุณจะใช้ชีวิตตกลงว่าจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันไปเจอไปออกเดทกันกลายเป็นคนดำ เป็นสแกมเมอร์ คุณยอมรับได้ไหมมันไม่มีใครยอมรับได้นะคะสุดท้ายพี่ลินก็บล็อกไปเลย บล็อกไปเลยนะคะเพราะว่า เสียเวลาคุยไร้สาระพวกนี้ถึงเขาจะจับได้มันก็สิมีความพยายามของมันไปเรื่อยๆมันก็สิแถของมันไปเรื่อยๆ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 ผู้ใดบัดเพิ่นสิไปก่อนสิเพิ่นสิบอกเพิ่นเพิ่นมีการเขียนข้อความมาว่าฉัน หลังจากที่ฉันได้คุยกับเธอฉันถูกชะตากับเธอฉันหลงรักเธอฉันอยากได้เธอเป็นคู่ชีวิตของฉันฉันอยากจะสร้างอนาคตโอ้บ่ต้องมาอยากสร้างชีวิตกับกูดอกกูสร้างชีวิตของกูมาจนถึงทุกวันนี้แล้วไม่จำเป็นต้องมีมึงมาสร้างด้วยนะคะหลังจากนั้นพี่ลินก็บอกไปเลยคือบ่เสียเวลา ก็ถือว่าเมื่อคืนก็ถือว่าสนุกสนานไปนะคะ <laughs> ก็มีอีหยังตื่นเต้นตื่นเต้นเข้ามาให้ได้ คุยให้ได้เห็นอยู่เรื่อยๆในแอปหาคู่นะก็คุยฆ่าเวลาไปนะคะก็ ฆ่าเวลาถ้าบักคำหน่อยกลับมานะคะกกลางเดือนก็สิกลับมาแล้วก็สิมาเบิ่งว่าจะเป็นจังไดกันต่อจังไดมื้อนี้ก็พี่เล่นก็ขอจบคลิปซ้ำนี้ก็ฝากเตือนสาวๆในเด้ออันหาผัวฝรั่งเนาะสแกมเมอร์มันไม่ได้มีแค่เมืองไทยต่างประเทศก็มีนะคะประเทศนอร์เวย์ก็มีมันมีกันทั่วโลกดูให้ดีระวังให้ดีอย่างที่พี่ลินบอกนั่นแหละ ใครจะเข้าไปอยู่ในเอฟเว็บหาคู่เว็บอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอย่าพยายามเอา ข้อมูลจริงๆเจ้าของไปใส่นะคะก็ถ้าใครอยากอยู่ในสมัครจั่งซี้ก็พยายามเอาอีเมลที่เฮาสร้างขึ้นมาใหม่หรือว่าเป็นข้อมูลแบบปลอมๆไปซะก่อนถ้าหลังจากที่คบกันเจอกันมั่นใจกันแล้วนั่นแหละจังจังแลกเปลี่ยนความเป็นส่วนตัวกันแบบนี้ดีกว่าเพราะว่า โลกใบนี้ทุกมื้อยิ่งน่ากลัวฝากทุกคนนะคะ ระวังตัวกันด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ